้เจาะมั่งเจ้าะเด้สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีเอฟซีถูกถูกทานเ้ยจะได้สบายดีพี่ปานอาทุกทุกท่านเกาะหัวเกาะหางเขาเกาะหะเกาะหามเกาะผักเกาะจัวเอาตอนนี้สิไปใส่อันนี้ไปเก็บกระดูกพี่น้องปทถอดดูพี่น้องคนพี่น้องมึงดูหน้ำนะหงทีพี่เธอเดินน้ำตะแคงเดินอุ้ยไก่ตาย ได้กองพ่นมาแถาใหญ่เขาน่ะลืมได้ในพี่น้องต่อกระเดย้แม่ของแม่เฮาน่ะแต่กองพ่พ่อของแม่เฮาน่ะอยู่ฮะเดย์พ er> ี่น้องบไกลไปไหนแหล่ถึงมือเขาไปเนี่ยไปปานอันกูสร้างผู้นำจ่องขี่มาโอ้ยเนาะอดีตกระดี เอาสั้นมาสีถืออันตนเลเอาลงไปค่ะจะเจอเลขรบีกระถาบึงโดพี่น้องไปบึงเลขน้ำกันว่าอะไรยังมาบอกเข้าบอกเอา่อบอกว่าอ้าวเราบอกเข้าไว้ซื้อสองสี่ห้ย่างลบหลังมือมันออกสองสามนี่ยทำไมมึงซั่วอย่างนี้เจ้กระสือสองสี่ถูกชุดตัวสุดท้ายออกสองสามโอ้ยทำไมมึงซั่วจังพี่บอกคนเขาบอกพี่บอกคนคนบอกขึ้นแล้วอีแม่แล้วพี่บอกคนคนบอกขึ้นจำมึงคือบอกว่าอย่างหาลูกกันร้านเสี่ยวถือ ร้านอันร้านพี่อามอนเนี่ยพี่น้องพยาบาลส่วนตัวของขอบ่าวฝังลาวสาวส่ยสองเพิ่นกันมีเงยังก็ใหญ่เงินสองสาวสวยนะสองใหญ่เงิให้มึงซื้อสสีให้มึงงานเขาะล้างเราอะเมื่ม่ม่สิบเิงพี่น้องก็ล่างลงมาหกับปิดตู้เจซีกับเจมัลาอันเพิ่นร้องเพลงอย่าท่ายุกูนั่ง งัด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 มือแรงขนสิมังัดพ้นพมาหำซ้ำพี่น้องเลยโอ้เขามาทางเป็นคันน้องหึยังขืนอยู่ตุนะเดาเดาเอาไปยังขจรมันโอ้เจบเอวเดพี่น้องจะเป็นเอียงเหยาะนักโกรบ้องใสยม่งช่อะไรหัวมึง เจ็บแอเจ็บท um ้องแอวนี <ui> ่เบื <serving> ้องซ้ายป๊าดปาบอยู่ตั้งแต่มื้อซานี่บ่ซอดเดียวนี่เจ็บผู้ีอยู่บ่มอดมันใส่เห็ดหนักกันแหละเอ้บ่แม่นเห็ดแต่หยังเด้อพี่น้องเห็ดเวียดใส่ออหออนิชาน้องดำพี่พลบานบานโอ้ยลามาพี่หมวกก็บ่ถือจาหอแล้บ่ เขาห่อเลยอะเบิ้นเลยแต่ว่าเ่นีลาวเฮากันยิงสามส่สี่มาพี่นถอนดูเขาถาดพี่น้อะกำลังหลังลงมา mời là là sáu, vô trong khoai hương nha sạch bòi đa sa huh mùa nha khô hôn hân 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 khẩm hân cái hân hân mong hân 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 หิเหียวยังกาะหิเงาบ่เห็นเว็วไม่เห็อยทนยินีอยู่นะหอบปจื้อใยังโอ้ยเห็นาสตนั่นแหะมันจงเป็นไป่นงสือพายุก็เป็นไปห่เหียวห่หาวหามหาผมอ่ะนรองขาพมาแต่มันเอื่อยยังเกาะแต่สาบนฮะก็ลงมาก่อนทุนพี่น้องกองปลายนะ ตมก็เตรียมงานสถานที่ไว้มื้อนี้ก็ตั้งใจจัดงานยิ่งใหญ่แต่ว่าแขกคนบ่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าฝนตกมึดมืดตั้งแต่เช้ายัน๊ตกอี่ลตกมื้โหมื้ตาบ่ขึ้นเลยมื้อแรกท่านด้เฮเนาะคนน่ะเนาะคนมายงเนาะมีมา อะไรเกาะถามอะไรเกาะลำบากพี่น้องเว้ยคุณกางจองเดียวระดัดตัวพนตกพี่น้องพนเจดามกางจองหน่อยมันบูหุมย่านเจียวคาตาอยู่เดียวนี่น้ำเจียวพุ่งคาตาแล้วพอแห้งเนาะสินท้งหายทางงานหย่างเจดามซือผักข้าวลงมาแต่ถึงล้มล้มเจ็บเจ็บแอวจะเป็นอะไรอ่ะนางลงยาคูมาแล้ว อันนี้คู่อยู่พุ่นเหมือนบอก็อันไหก็น่าอยู่หมเนอหมดัอยู่นีเยนดอาาเนี่ยบรรยากาศเก็บภาพบรรยากาศทอดูทอดเขาเอาดตอนฝนโปรยปลายแต่สาวจนคำเปน,นี่ยนแล้วั้

เปลี่ยนลาเขาโตเก่าิืนตัวจุน้ำ้นท่านึงนะเมื่อป้าอยู่ท่าจะเาวขวัดเลยน่อยเอาย่งทอดถั่วอยู่ทอดถั่วกะทอดย่เิ่มอย่า่าเ่อย่าเ่วแจกับดอกไม้เยด้ยดั ต้องไหม่ต้องใหม่บ่วงน้ำม่ปะให้เพคนเลิกบวงมีเร่บวงนีเลยขนมตะแกะบ่เฮ้ยทำตะแกะจะกินบ่ได้เลยเนาะอ่ะมึงมึงซีมก่อนบ่ได้บ่ได้มาชมข่าวแต่ละมึงซีมก่อนเลยเอยๆ อันเด้พ่อเฒ่าใจดำมาส่งข้าวคู่มือพี่น้องเพราะว่าข้าวคู่มือชิมก่อนคู่มือเด้พี่น้องเพิ่นได้แต่งิแม่นให้เพิ่นแต่งตลอดจนแล้วพี่น้องแล้วพีแขาวพุ่นละก่อนสิฮนี่แม่ิมก่อนมื้อนี้ิมบ่ได้ฝนตกมื้อนี้บ่มีมื้อิมมื้อนี้โอเคเฮ้ยสิย่อไปบัดนีเฮ้ยเฮบ่ได้ย่อบ่เบ่ได้จังย่อขาวนี่พอลย ภาพพี่อ้มด้วยหอจะเลยข้าขน่ะันเยาวนี่ะอโอ้โดยโดยบักสร่างบักเสือบักสร้างบักเสือเ้ยเผาเ้ยเฮ้ยจิมากินก่อนพี่เจ้าเจ้าล <c oughs> ูกล้านกำลังเข้าไปเอากลับไปขีปเอากลุดพี่น้องเบเอามือได้พี่น้อง ขีดกระสินสองสินเขาเป็นกระโ,ลนะโหลกเนาะอยู่นอกไม่แล้วบ่ไม้คนอันนี้หล,ะล,ะละ่อเล็กสีออกเขียดเข้าใจว่า เห็นอยู่บ้างเลยขันลาบวยากันแ้นแล้ก็มาเห็นเนาะเวนอยู่ข้างสายเห็นแล้วแวนเวนคำ หยอบหยอบมาในเละบ, Arrow, บักสั่งแบบซื้ออนี่เบิ้งนี่กายโอ้ยนีหน่อยแบบสัางลำบากคนค่ะหอนกระดูกพียงไม่พูดเอาเราจะใส่แหงครับไม่ได้ขับไปไก่ดอกพี่น้องลากใส่แหงแล้วก็ลากหอนลูกนั่นก็ไปตักลลางแต่ละคนพี่น้อง กระดูกมันยังหลายนี่เนะกองพื้นอยูสิบ่เพียงอึกหนาเนาะเนาแต่นมองอึกอันนยังดดเป็นสีพี่น้องบ่หมายมองเิกมองันจงนแม่นํามีนีอยู่เห็นแขวสองเหล็พเห็นแต่มนแม่มนแล้วคนอื่นบ่เห็นแล้วบ่เนาะ ดแมม่ oh, ่ินีโอ้ยเจ็บดิพี่น่องเ้ยเจ็บเอวเจ็บลังเจ็บไหล่ดิสะจอยเป็นตาเกาะครับพี่น่อง มาได้เบิร์ดดอกน้องเก็บเพราะเป็นพิธีจริงๆไปเก็บเบิร์ดหน่อยก็แล้วจะเถื่อแล้วจะจ้าหาแหวนบโเห็นบังเสรห็นแหวนบโบหอยไผ่ล้วเอาเองชองสลึงแหวนคำเขี่กมันยอดตู้ได้ก็ได้แล้วก็จะเห็ดพิธียังได้บาัตร ก็เยอะก็ได้นะฮูแกยามันงนั้นก็กินมาองนก่อนปะเถาเอาหนังเผาผ้าเข่าเมนี่หพน้องเย็นมามาเห็ดกับอันทัากางเจาะใผ้าเขาเจอเเมียนก่อนปะเถานอนปะเถาพรสื่อพนพรสื่อปเทานอนสื่อลูกสาวพืนแม่น้องเทนสื่อนอนนั่น ทาล่าท tamam. <cko ier noise> ่าลาวเขาอื right. ่นนอนท่าประเทศไทยเอื่นไอ้นอนไอ้นอนไปเหตุงานกันไอ้นอนไอ้นอนไอ้ทอนไอ้ทอนจ้าไหลหลาตาตีเลยเหตุงานกันโอ้ยีไปเหุ้ไปกลบ่มถูกกลุ่มหยาดหอมนระอบน้ำหอมอื่นๆมาพี่น้องกำลังละลายตาพี่น้องมาเก็บดูเก็บดุจได้งูส่งแล้วละกัน มาส่งสการแหละแล้วก็ทอดเก็บดู๋เนาะตามสุสุกว่าเลยตามสุสุกําลังปวดของพรต่อมขึ้นมาเห็ดงาๆหูบคนบ่เห็ดเป็นหูบคนหูบแขนหูบขาอันนี้ก็ข้าวจิ๋วนี่พี่น้องเพราะว่าเขาไปเห็นนั่นเขาเจอถิ่มปู่เขาอยู่บ้านอันเนี่ก็มันเหล่ามันค้ำอะไรพี่น้องเขาเจอเห็ด กวนกวนเงีๆแล้วการกวนกวนก็เงีๆแล้วการหุบแขนหุบขาหุบหัวเขาจะเห็ดจะเห็ดกวนนะเฮ้ยก็ก็ นอ้ขีแถวมาอน่้นอืมอน้ำอบน้ำหอมกับกลุ่มๆมา <c oughs> อยาจะเฮิตคนเห็ตว่ด สายสินด <disposable worship> ีถึงสวรรค์สรรพะพินัง วายกินสวัรค์แล้วนานวันไปแลห่องแล้วแมนา้น้ i <laughs> ได้แล้วพิทีไม่ไดองพี่อ,อพี่จั่วบ่สิเอาอันกระดูกเมืออันหลัดถุงมือ <c oughs> ่อนะที่กอเก็บภาพพิธีนะเก็บหน้าเพอกันใหม่มมที่แมงสกุลสกุลเดิมๆเดิมๆกดร์กดติดตามจองเกตแสดงเดิมๆเด้อสบายดี